สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่อง การสร้าง สเปรดชีต Excel สำหรับคำนวณหาค่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยของหน้าตัด Singly นะครับ เอ่ออันนี้ลืมบอกวิธีไว้นะครับเอ่อใช้เป็นวิธี เอ่อ working stress design นะครับ จากตัวคลิปก่อน สอง คลิปนะครับที่มีการคำนวณเป็นหน้าตัด section คานขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับเอ่ออันนึงก็จะใส่เป็นเหล็ก สอง เส้น ดี บี สิบหก ส่วนอีก section หนึ่งก็เป็น สาม ดี บี สิบหก แล้วเราก็ทำการคำนวณ หาค่าโมเมนต์ปลอดภัยไปกันนะครับทีนี้เราก็จะเอามาทำเป็นตัว spreadsheet ดังแสดงตัวนี้ฮะให้ spreadsheet มันคำนวณนะครับ อ่า แล้วก็พอเราสั่งปริ้นมาก็จะได้หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ เอาละครับขั้นตอนการคำนวณทีนี้เราจะต้องจำขั้นตอนการคำนวณไว้จริงๆแล้ว จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นขั้นตอนการคำนวณเนี่ยเรียกว่าสำคัญมากเลยฮะเราเรียกมันว่าเป็นอัลกอริทึมแล้วกันดังนั้นถ้าใครมีขั้นตอนการ วิเคราะห์ขั้นตอนการคำนวณตามลำดับแล้วเราก็เอาลำดับพวกนี้ไปเขียนในคอมพิวเตอร์ได้ฮะ เขียนในคอมพิวเตอร์ได้ดังนั้นเราก็ต้องมีขั้นตอนพวกนี้ก่อนฮะถ้าเรามีขั้นตอนที่ถูกต้องขั้นตอนที่ดีต่อไปเราก็สั่งให้คอมพิวเตอร์คำนวณได้แต่พวกนี้ไม่เป็นไรครับเราก็ค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละนิดทำด้วยมือแล้วก็มาทำด้วย spreadsheet เดี๋ยวก็ชำนาญเองครับแล้วก็มาเรียนรู้ดูขั้นตอนไปแล้วกันนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้พวกโปรแกรม spreadsheet ก็มาเรียนได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมนักศึกษาที่โรงเรียนกับผมเนี่ยจะต้องเอาไปฝึกทำนะครับอ่า ขั้นที่หนึ่งก็คือเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยสิ่งที่ต้องทราบเนี่ยก็ต้องรู้ตัวค่า เอฟ ซี prime เอฟ วาย ซึ่ง ค่าของสองตัวแรกตัวนี้จะเป็นค่าของพวกวัสดุนะครับอันนี้ก็จะเป็น material หรือวัสดุ ส่วนค่าตัวสามเทอมหลังนะครับจะเป็นค่าของ geometry หรือค่ารูปทรงของไอตัวหน้าตัดนะครับรูปทรงของไอตัวคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่เราจะวิเคราะห์เมื่อรู้ตัวนี้แล้วขั้นที่หนึ่งที่เราจะคำนวณก็คือหาค่าหน่วยแรงที่ยอมให้ก่อน ตามอันนี้ก็แล้วแต่กฎนะครับว่าเราจะเอาตามไอตัวพรบหรือเราจะเอาตามของ อ่าส่งตัวกทม ส่งวสท หรือจะส่งเป็นไอตัวของไอตัววสทมันก็จะแล้วแต่ฮะ เอ ซี ไอ อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็ขั้นที่สองให้คำนวณค่า N เท่ากับ อี เอส ส่วน อี ซี rho เท่ากับ เอ เอส ส่วน บี ดี ครับ ต่อมาแล้วก็คำนวณหาค่า K อันนี้จะเป็น K วิเคราะห์นะครับ K ตัวนี้จะเป็น K สำหรับวิเคราะห์ ถ้าเป็น K design จะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็น K วิเคราะห์เพราะเรารู้ค่า rho รู้ เอ เอส รู้ บี ดี ครับแล้วก็คำนวณหาค่า J ตามสมการครับหนึ่งลบ K ส่วนสามแล้วก็คำนวณหาค่าไอตัวโมเมนต์ต้านทานโดยฝั่งคอนกรีต แล้วก็ทำคำนวณหาค่าโมเมนต์ต้านทานโดยเหล็กเสริม แล้วก็เอาสองตัวนี้ฮะมาทำการเปรียบเทียบกัน นั้นนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเริ่มเอาไอ้ตัว สอง ตัวนี้เปรียบเทียบกันนะครับ พอเอา สอง ตัวนี้เปรียบเทียบกันก็เลือกเอาตัวน้อย ตัวไหนน้อยตัวนั้นเป็นโมเมนต์ต้านทานปลอดภัย แล้วเราก็เปรียบเทียบว่าถ้า เอ็ม เอส โมเมนต์ที่สร้างด้วยตัวเหล็กเสริมนะครับ น้อยกว่าเราก็บอกว่าเป็น under ถ้าโมเมนต์ เอ็ม ซี น้อยกว่า เราก็บอกว่าเป็น over reinforced section นะ เพราะว่าไอตัว เอ็ม ซี ก็คือ เอฟ ซี allowable ถึงจุดที่ยอมให้ก่อน เอฟ เอส ก็คือจุดที่เหล็กเสริมถึง allowable ก่อน หรือถึงจุดที่ยอมให้ก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อทราบขั้นตอนแล้วก็เตรียมตัวไปตัวเขียน spreadsheet กันครับ เอาแล้วตอนนี้เรามาที่ตัว spreadsheet Excel กันนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ new spreadsheet รอไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น spreadsheet ที่เตรียมไว้เป็น spreadsheet เปล่าๆ เอาละแรกเริ่มนะครับ เราจะเริ่มทำการเขียนตัว header ไว้ก่อนก็คือ วิเคราะห์หาค่าโมเมนต์ปลอดภัย อันนี้ก็ขอทำพิมพ์ให้ดูเลยนะครับสำหรับคนที่ทำตามจะได้ทำได้ แล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆ อันนี้ผมกดตรงนี้นะครับ กดตรงด้านมุม เอ หนึ่ง เนี่ยตรงนี้จะเป็นการเลือกทั้งหมด แล้วผมก็ขอเปลี่ยนตัวฟอนต์นิดนึงฮะนี่พอดีผมชอบใช้ฟอนต์อีกตัวหนึ่งฮะ อันนี้ก็เป็น mid light โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นต่อมานะครับ จะเห็นได้ว่าเราทำการวิเคราะห์ค่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยครับ เราต้องรู้ค่าอะไรบ้างครับ เราเอาค่าที่รู้พิมพ์ลงมาให้หมดเลยครับ เรารู้ค่าอะไรบ้าง ตัวแรกฮะ เราก็รู้ค่า เอฟ ซี prime เท่ากับ ทีนี้ เอฟ ซี prime ตัวนี้มันจะ edit นิดนึง แล้วก็ระบาย แล้วก็เรียกเมาส์ขวา แล้วก็ปรับ format cell แต่จริงก็ไม่ใช่เซลล์แล้วก็ปรับเป็นตัวห้อย พอตัวห้อยแล้วก็โอเค เห็นว่าตัวนี้จะห้อยลงมาครับ เอฟ ซี แล้วก็ Ctrl I จะเป็นตัวเอียงฮะ มันก็จะดูสวยขึ้นนิดนึงฮะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ต่อมาเราก็ลบตัวนี้ออก แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น y fy นะครับ นี้ก็ใส่ค่าเข้าไปนั้นในโจทย์ข้อที่แล้วผมกำหนดเป็น สองร้อยสิบ เค เอส ซี นะครับ ต่อมาไอ้ตัวนี้ผมโทษทีเนี่ย fy ใช้ สี่พัน เค เอส ซี หน่วยตัวนี้ใส่เข้าไปเป็น เค เอส ซี ใส่เข้าไปเป็น เค เอส ซี อ่ะนะครับนักศึกษาค่อยๆดูทีละขั้นแล้วทำตาม ทีนี้โดยส่วนใหญ่เวลาผมพิมพ์นะครับ ตรงไหนที่เป็นตัวป้อน ผมจะชอบใส่เป็นตัวสีไว้ เราจะรู้ว่าช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่เราเอาไว้ป้อน ทีนี้ต่อมาสิ่งที่ผมจะชอบทำอีกอย่างหนึ่งก็คือบางเซลล์เนี่ยผมจะชอบตั้งชื่อไว้ฮะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ผมจะทราบว่ามันเป็นตัวค่า เอฟ ซี prime ซึ่ง เอฟ ซี prime เวลาตั้งชื่อเป็นตัวแปรตามกฎตัว prime ใช้ไม่ได้ แต่เรารู้ว่า prime คือ ultimate ก็เลยตั้งชื่อเป็น เอฟ ซี ยู ดังนั้นนะครับ ช่องนี้นะครับเราสามารถกำหนดชื่อได้ครับ พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ยู ตัด enter เข้าไปฮะ ปั๊บ ตอนนี้นะครับช่องนี้จะชื่อ เอฟ ซี ยู แทน ดี สาม ครับ หรือจะเรียก ดี สาม ก็ได้นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับผมจะตั้งชื่อเป็น เอฟ วาย นะครับ พอตั้งชื่อเป็น เอฟ วาย นะครับ ครั้งต่อไปเวลาเราเรียกใช้งานเราเขียนว่าบวก เอฟ ซี อ๋อต้อง เอฟ ซี ยู เอฟ ซี ยู อ่าก็จะไปดึงค่ามาเลยนะครับงั้นเวลาคำนวณมันก็จะง่ายขึ้นเหมือนตอนเราเขียนโปรแกรมนะครับเอาละครับเตรียมค่า เอฟ ซี ไว้ทีนี้สิ่งที่เราต้องควรจะรู้ค่าก็คือจะเป็นพวกค่าขนาดหน้าตัดของคานนะครับก็คือเป็นตัว B แล้วก็ตัว D แล้วก็ เอ เอส ทีนี้ D ตัวนี้ก็ ยี่สิบ ใส่ไปก่อนแล้วครับแล้วก็ตัวนี้ สามสิบห้า ไงก็ตามเดี๋ยวพอต่อไปเนี่ยเราก็ค่อยมาปรับไอตัว D ตัวนี้ได้อีกทีเราก็ใส่เป็นตัวเลขไปก่อนแล้วก็ใส่ว่าเดี๋ยวเราตัวนี้เราป้อนได้นะครับแต่ เอ เอส ผมจะออกแบบก็คือผมจะไม่กดเครื่องคิดเลขแล้วเอามาใส่นะครับ เอ เอส ตัวนี้ผมจะเขียนเป็นสูตรคำนวณนะเพราะเช่นผมจะบอกว่านี่คือสองเส้นแล้วก็บอกว่าเหล็กนี่ใช้เป็น diameter เบอร์สิบหกฉะนั้นนะครับตรงนี้ผมก็จะเขียนสูตรเลยครับบวกจำนวนสองเส้นคูณด้วยขนาดเหล็กสิงเส้นก็คือพาย พายคูณด้วยรัศมีเพราะฉะนั้นก็เอาไอ้ตัวรัศมีตัวนี้หารสองหารสิบนั้นก็หารยี่สิบไปเลยแปลงจากไอ้ตัวมิลให้กลายเป็นเซนแต่ตอนแสดงแสดงข้างบน diameter แสดงเป็นมิลนะครับแล้วก็ยกกำลังสองเอาละเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมก็ได้ ไอ้ค่าของ พื้นที่ เอ เอส ของเหล็กสองเส้นนะครับลองเปลี่ยนเป็นสามเส้นนะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแสดงเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเราก็แสดงค่าตรงนี้ได้แต่หน่วยตัวนี้ต้องเป็นตารางเซนผมก็ต้องมาใส่สองนะครับแล้วกดระบายทับเฉพาะตัวสองกด Control หนึ่งนะอันนี้ Control กันหนึ่งนะครับ pop up ขึ้นมานะครับเกิดเป็น superscript โอเคกลายเป็นตัวยกกำลังเอาละเซนติเมตรกำลังสองตารางเซนทีนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นตัวป้อนผมก็ต้องใส่สีเอาไว้แต่เบอร์สิบหกตัวนี้ผมไม่ชอบนะผมอยากให้มันจริงๆตัวเลขเนี่ยถ้าคุณดูตรงนี้จะเป็นสิบหกใช่ไหมครับแต่เลขที่แสดงผมอยากให้มันแสดงเป็นคำว่า ดี บี ฮะผมก็เรียกเมาส์ขวาแล้วก็ format cell ฮะจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาซึ่งหน้าต่างตัวนี้นะฮะให้มาคลิกตรงแท็บคำว่า number แล้วพอคลิกแท็บ number เสร็จให้เลื่อนมาตรงคำว่า custom ฮะ custom พอคลิกตรง custom นะให้คลิกเป็นเบอร์ศูนย์ ศูนย์ก็คือไม่มีทศนิยมนะครับแล้วข้างหน้านะครับเราก็ใส่เป็นฟันหนูสองทีนะครับแล้วก็ใส่ขีดขีดหนึ่งแล้วก็ใส่คำว่า ดี บี เข้าไปฮะจะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็คือเป็นตัวอักขระนำหน้า prefix คำว่า ดี บี แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขที่เราคีย์เข้าไปมาแสดงฮะก็ตอบโอเคเห็นว่าผลของเราออกมาก็คือเป็น ดี บี สิบหก เวลาเรามองเห็นเราจะมองเห็นเป็น สาม ดี บี สิบหก แต่จริงๆค่าของมันเป็นตัวเลขคือ สิบหก เอาไปคำนวณได้ครับอันนี้เอาไปคำนวณได้แต่แสดงหน้าตาเหมือนกับว่ามีฉลากแปะเอาไว้เฉยๆครับหรือมีตัวนำหน้าอันนี้ถ้าเรียกก็จะเรียกว่าเป็น prefix อ่าก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับได้ไอตัวรู้ค่าหมดแล้วนะครับต่อไปเราจะเริ่ม step การคำนวณนะครับเมื่อกี้นี้ผมพูดว่าเราต้องคำนวณค่าอะไรบ้างฮะที่ต้องรู้ฮะก็คืออันดับแรกเราต้องรู้ค่า n ใช่ไหมครับเราต้องรู้ค่า n n เท่ากับอ่า n เท่ากับแต่คราวนี้เราต้องไล่ไอตัวสูตร n ก่อนคราวนี้ผมก็อยากจะเขียนสูตรเจ้าตัว n ไว้ข้างๆนะครับอันนี้ n ตามสูตรก็คือเดี๋ยวเราจะ insert นะครับแล้วก็ใส่ illustration แล้วก็ใส่ shape แล้วก็ใส่ตัวอักขระนะครับระบายเป็นสี่เหลี่ยมลงไปนิดนึงแต่ตัวนี้อักขระตัวนี้ผมจะขอใส่เป็นตัว insert แล้วก็หาหน่อยตัว symbol แล้วก็เลือกเป็น equation นะ drop equation ลงมาแล้วก็ใส่ insert new equation ลงไปเลยครับมันก็จะได้เป็นสมการที่เราต้องพิมพ์ลงไปนะครับทีนี้ผมก็พิมพ์คำว่า n ลงไปนะฮะเท่ากับ แล้วก็ใส่คำว่า e ขีด underscore s เคาะ space bar ทีหนึ่งปุ๊บอ่ามันจะห้อยให้เขียน slash เคาะ space bar ทีหนึ่งมันจะเป็นตัวหาร เลื่อนเลื่อน cursor ลงมาเลื่อนลูกศรเลื่อนลูกศร e e แล้วก็ underscore c กด space bar เรียบร้อยครับ ได้สูตรคำนวณแล้วครับ สูตรตัวนี้ก็จะโชว์ใส่ใน spreadsheet โดยการแทรกเป็นในตัวแถบข้อความแล้วก็แทรก equation ลงมานะครับอ่าทีนี้ผมต้องการให้มันดูโปร่งใส ผมก็จะปรับไอ้ตัวนี้นิดนึงก็คือไอ้ตัว shape fill ก็คือ no fill ตัวนี้ก็คือ no outline no outline ไม่มีเอาละใสแล้วครับ นี้ก็วางไว้ข้างๆจะได้รู้ว่าสูตรคืออะไรนะครับ อันนี้ n เราก็เขียนไปเลยครับ บวก es ก็คือ สองจุดศูนย์สี่ e หกอ่า สองจุดศูนย์สี่คูณสิบ ยกกำลัง หก เวลาเขียนใน Excel ก็คือใช้คำว่า e หกฮะ ภาษาคอมพิวเตอร์ทุกตัวจะทราบว่า e ก็คือ สิบ ยกกำลังฮะ สิบ ยกกำลัง เวลาป้อนในคอมพิวเตอร์นะ สองจุดศูนย์สี่คูณสิบกำลัง หก ก็ สองจุดศูนย์สี่ e หก หารด้วย ของไอตัวนี้ก็ หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ ก็คือเป็นสูตรของสมการคอนกรีต แต่ทีนี้สมการมันยาว ผมต้องใส่วงเล็บนิดนึง ก็คือมันมีตัวคูณด้วย มันจะได้เป็นตัวหารทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเดี๋ยวจะยุ่ง แล้วก็ square root fc prime sqrt วงเล็บเปิด ตอนนี้เราก็พิมพ์คำว่า fcu ลงไปฮะ เพราะเมื่อกี้เราตั้งไว้แล้ว fc prime นะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าผมซูมย่อลงนะครับ กดดับเบิลคลิกเห็นว่าจะไปเอาเซลล์ตัว ดี สาม หรือไอตัว fcu มาคิดเป็นค่าของค่า n นะครับ ทีนี้ n ตัวนี้ผมจะลดทศนิยมลง แต่จริงๆแล้วมันจะจำไว้เป็นทศนิยมนะครับ แต่ผมจะลดให้โชว์เป็นจำนวนเต็ม เวลาผมคิดด้วยคอมพิวเตอร์ผมจะไม่ปัดเศษนะ ผมจะคำนวณตามนี้เลยฮะ เวลาคิดด้วยคอมพิวเตอร์ ผมถือว่าคอมพิวเตอร์มันจำเก่งกว่าเราครับ เอาละครับ นี้เราก็มาคำนวณค่าต่อมา ค่าต่อมาที่เราคำนวณตาม step ของเราก็คือ เราก็เริ่มหาค่า rho ครับ หาค่า rho rho เท่ากับ นี้ผม copy สมการ สมการตัวนี้นะครับ ถ้าอยาก copy นะครับ คลิกที่ตัวข้างบนก่อนแล้วจ่อไว้บริเวณริมให้กลายเป็นเครื่องหมาย move กด Control ค้างไว้ฮะ แล้วกดคลิกแล้วลากออกมาฮะ จะเทียบเท่ากับ copy ฮะ เอาละครับงั้นตัวนี้ผมก็ลบทิ้ง แล้วผมก็พิมพ์คำว่า rho rho นะครับ เวลาพิมพ์พิมพ์ slash r h o แต่ต้องอยู่ในโหมด เราต้องยังอยู่ในโหมดพิมพ์สมการอยู่ฮะ จะเป็นสีเทา เคาะ space bar เท่ากับ ถ้ายังไม่ใช่ต้องแทรกแบบเมื่อกี้ตั้งแต่ค่า n นะครับ แทรกใหม่ แต่นี้ผมแทรกแล้วก๊อปเลยไวกว่า rho เท่ากับสมการมันคือ as เว้นวรรคหารกด space bar เลื่อนลงมาล่าง b d เรียบร้อยได้สมการ rho แล้วครับ สมการ rho ก็จะแปะไว้ด้านข้างให้เราเอาไว้คำนวณได้ อันนี้เราก็บวก as as ก็ต้องไปเอาเซลล์ as หารวงเล็บเปิด b อยู่ด้านล่างคูณ แล้วก็ d แล้วก็วงเล็บปิด เห็นไหมครับ สูตรอยู่ตรงนี้นะครับ rho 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 เท่ากับ as หารด้วย bd enter ออกมาครับจุดศูนย์หนึ่งน้อยไปหน่อยผมจะขยับเป็น สี่ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็กว้างไม่พอขยับไปนิดนึงฮะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าได้ออกมาอยู่ที่ สี่ตำแหน่ง เดี๋ยวผมปรับตัวนี้เป็น สอง ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะคำนวณใหม่ คำนวณ as ใหม่ rho ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ n rho เสร็จนะครับ step ต่อไปที่เราจะคำนวณก็คือค่า k ครับ k มีสูตรว่าไงนะ k เท่ากับเขียน square root เรียบร้อย สอง n slash r h o rho แล้วก็บวก วงเล็บเปิดปิด ยกกำลังสอง space bar ทีหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนเป็นวงเล็บแล้ว พิมพ์คำว่า n rho เข้าไป n slash r h o เรียบร้อยขอก๊อปตัวนี้ไว้ ยอมไหมไม่ยอมไหมไม่ยอมพิมพ์เราก็ได้ ให้มาต่อข้างหลังนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ออกนอกวงเล็บเอออันนี้เราต้องขยายนิดนึงมันจะได้ยาว อันนี้ผมไม่ชอบด้านนี้ให้มันชิดด้านนี้ก่อนเออได้แล้วครับลบ n slash r h o space bar อ่าได้แล้วครับ ตอนนี้ผมได้สมการ k ได้สมการ k แล้วไหนๆก็ไปต่อแล้วครับ คิดสมการต่อไปเลย j เท่ากับ หนึ่ง ลบ k หาร สามเคาะ space bar ทีหนึ่งตึ๊กได้เรียบร้อย ก็คือ j เท่ากับ หนึ่ง ลบ k หาร สาม เมื่อทราบค่าสมการคร่าวๆแล้วเราก็มาพิมพ์ตรงนี้กันนะ k เท่ากับ j เท่ากับ k ก็พิมพ์ตามสมการเลยครับ เขียนเครื่องหมายบวกก่อน sqrt Excel จะรับทราบว่าเป็น square root คูณ สอง n คูณ rho บวก ตรงนี้ต้องใส่วงเล็บ n คูณ rho วงเล็บปิด ยกกำลังสองวงเล็บปิดอถอด square root เสร็จลบ n rho ลบ n คูณ rho เอาละพอ enter ครับ ก็จะได้ค่า k ออกมาบวก หนึ่ง ลบ k หาร สาม ก็ไปเอาค่าในเซลล์ข้างบนขึ้นมานะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็คำนวณค่า kj ได้ละ ขั้นต่อมานะครับ เราก็คำนวณค่า mc แล้วก็ ms ตาม step ที่ผมอธิบายไว้เมื่อสักครู่ฮะ อันนี้ผมก็ copy ออกมาขยายหน่อยเพราะว่าเซลล์สมการจะใหญ่นิดนึง m underscore c เคาะ space bar เท่ากับ หนึ่ง หาร สอง หาร สองเคาะ space bar ทีหนึ่งทีนี้ตัวนี้ผมอยากให้มันมีช่องว่าง ผมจะพิมพ์คำว่า c dot กลายเป็น dot f underscore c แล้วก็คูณ k j b d ยกกำลังใช้ caret นะ ใช้ตัวหมวก ยกกำลังสองเคาะ space bar ทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ได้สมการ mc แล้วครับ เศษถึงสอง fc k j b d กำลังสองตัวนี้นะครับผมก็ copy มาแล้วก็เปลี่ยนเป็น s s ตัวนี้สมการทั้งหมดเนี่ยไม่เอา แล้วก็ลบฮะ ก็เป็น a s เคาะ space bar f s เคาะ space bar j แต่ดีตัวนี้เวลายกกำลังสองมันไม่ยอมให้ลบ ต้องต้องพิมพ์ลบทิ้งทั้งอันเลยฮะเอาละครับได้ละได้เป็น ms กับ s f s j d ได้ตัวสมการเสร็จนะครับ เราก็มาคำนวณกันนะ บวก หนึ่ง หาร สอง คูณ fc ขึ้นไป fc คำนวณไว้ตรงไหนเนี่ยอุ๊ยตายลืมคำนวณ fc เอาใหม่ ตรงนี้ผมต้องคำนวณ fc ไว้นะครับ ก็คือ fc เท่ากับ fs เท่ากับ fc ตัวนี้เท่ากับบวก ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ fc prime บวก ศูนย์จุดห้า คูณ fy เป็น fs copy หน่วยมา โอเคได้ละ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น fc เอาไว้ใช้ ตรงนี้ผมก็ขอตั้งชื่อเป็น fs เอาไว้ใช้ เอาละได้ละ ลงมาตรงนี้นะครับ เอาใหม่บวกหนึ่งหารสองตามสมการเลย คูณ f c คูณ K K นี่ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ขึ้นไปข้างบน K คูณ J คูณ B คูณ D ยกกำลังยกกำลังสอง enter จ้วได้แล้วครับ โอ้ยเป็นแสน เพราะว่าหน่วยมันเป็นกิโลกรัมเซนนะมันก็ต้องหารร้อยฮะในสูตรต้องแก้นิดนึง สูตรหารร้อยจึ๊บออกมาเหลือ สองพันเก้าร้อย ใส่คอมมากดตรงนี้ฮะใส่คอมมาแล้วก็ลดทศนิยมลงมาผมไม่ค่อยใส่ทศนิยมแล้วก็เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมคูณกับเมตร copy หน่วยมาให้ตัว เอ็ม เอส เอ็ม เอส ก็เขียนตามสูตรเลยครับ สูตร เอ็ม เอส ว่าไงนะ สูตร เอ็ม เอส ก็คือเท่ากับบวก เอ เอส อันนี้เราก็บวก เอ เอส อยู่ด้านบนอ่า เอ เอส อยู่นี่คลิกเลือก คูณ เอฟ เอส คูณ J J คูณ D Enter โอ้เป็นแสน ลืมหารร้อย เรียบร้อย ทีนี้ไม่มีคอมมากดคอมมาทีนึง ตรงนี้นะจึ๊กลดทศนิยมลงอ่าเรียบร้อยฮะ แต่แล้วเราก็ต้องมาเปรียบเทียบฮะพอได้ตรงนี้จบอ้าว เค เจ ทศนิยมไม่สวย ลดลงหน่อยเหลือสามตำแหน่งพอ ได้แล้วครับ พอเราได้ทศนิยมสามตำแหน่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องมาตัดสินนะว่าโมเมนต์ปลอดภัยคือเท่าไหร่ครับ โมเมนต์ปลอดภัยคือค่าต่ำสุดใช้ฟังก์ชันเอาฮะ จะมาใช้คนตัดสินใจทำไม Excel มีฟังก์ชันชื่อว่า min ฮะ min ก็คือ min นะครับ min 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 ก็ระบายสองอันนี้ฮะ ใช้สองเซลล์นี้ให้มันเทียบฮะว่าใครน้อย ใครน้อยมันเอาคนนั้นมาครับ หน่วยออกมาปุ๊บฮะ อันนี้ก็เห็นว่า เอ็ม เอส น้อยมันก็เลือก เอ็ม เอส น้อยมา แต่คราวนี้มันตัดสินใจไม่ได้ว่าเป็น under หรือ over เราต้องให้มันคิดให้เราฮะ ใช้ Excel ก็คือพิมพ์คำว่า if ฮะ เท่ากับ if วงเล็บเปิดใส่เงื่อนไขฮะ ดูว่าตัวเนี้ยถ้าโมเมนต์ตัวนี้ โอ้โทษทีไม่ใช่ ไม่ใช่โมเมนต์ตัวนี้ ต้องโมเมนต์ตัวนี้ เอ็ม เอส น้อยกว่า เอ็ม ซี จะเป็นอะไรครับ under reinforced section ใส่ฟันหนูปิดคอมมาฟันหนู over R section R จุด S จุด ใส่ฟันหนูวงเล็บปิด ตรงนี้ถ้าอธิบายก็คือจะเห็นได้ว่า if เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ช่องครับ เห็นไหมครับ มันจะมี logic test ก็คือตรงนี้เป็นตรรกะฮะ ตรรกะตรงนี้ผมจะให้มันเทียบว่า ตัวแรกคือน้ำสีฟ้าคือ เอ็ม เอส ฮะ เอ็ม เอส น้อยกว่า เอ็ม ซี ใช่ไหม ถ้าใช่ ตรงนี้จะเป็นช่องจริงฮะ value if true มันจะพิมพ์ตัวข้อความคำว่า under reinforced section แต่ถ้าตัวนี้ก็คือ false เป็นเท็จนะ ถ้าเป็นเท็จเมื่อไหร่ก็แปลว่า เอ็ม ซี มากกว่า มันก็เป็น over reinforced เอาละครับ เคสนี้เห็นไหมครับ มันจะรายงานออกมาเป็น under reinforced เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปด้านบนจะเห็นว่าผมไปวิเคราะห์เป็น สอง เส้นนะครับ ดูจากคลิปเก่าจำได้ไหมครับ ในคลิปเก่าที่ผมวิเคราะห์ด้วยตัวเลขตัวนี้เลย ผมใส่ สอง เส้น ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น สาม เส้นครับ สามปั๊บ เอ เอส เปลี่ยน พวกค่า rho เปลี่ยนไอตัว K เปลี่ยนตัว J เปลี่ยน เอ็ม ซี เปลี่ยน เอฟ เอส เปลี่ยนนะครับ ปรากฏว่าตัวนี้นะครับจะกลายเป็น over ครับ เพราะว่าไอเป็นชนที่คอนกรีตก่อน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพอเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ เราเขียน spreadsheet นะครับ มันจะไปตัดสินใจของมันเองของมันนะครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราตกแต่งรูปเราก็อาจจะ Copy รูปออกมาแปะเพื่อความสวยงามนะครับนิดนึง แต่รูปตัวนี้มันยังไม่สามารถเขียน auto ได้นะครับ รูปตัวนี้ก็เอามาแปะแค่ความสวยงามเฉยๆ ตัวนี้เดี๋ยวต้องแก้ไปในตัว เอ เอส อะไรประมาณนี้แทนนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะนั้นได้ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอตัว D กับ B อะไรประมาณนี้ครับ ให้นักศึกษาไปลองแก้ดูนะครับ ที่เหลือก็วาดรูปประกอบ แล้วก็สั่งปริ้นนะ เวลาปริ้นนะครับ มันก็อาจจะไม่พอดีกระดาษ เราก็ต้องมีการปรับนิดนึงนะ ปรับตัวนี้เป็นตัว เอ สี่ แล้วก็ปรับ margin margin เราก็เอาสักแล้วแต่ชอบนะ บางคนก็เอา narrow แต่ถ้าไม่ชอบตัวนี้ก็ปรับ custom ก็ได้ฮะ ปรับเป็นตัวขนาดที่ต้องการ แล้วเราก็มาตรงนี้ scale มานิดนึงครับ สเกลก็คือบีบให้มันกว้างเท่ากับไอตัวหนึ่งความกว้างฮะ narrow อ่า นี่เรียบร้อยฮะ ฟิตให้เป็นคอลัมน์ in one page ก็คือตัวนี้มันจะอยู่หนึ่งคอลัมน์กว้างหนึ่งคอลัมน์ชิดริมพอดีครับงั้นก็จะได้ผลลัพธ์ของการพิมพ์นะครับ ที่เหลือเราก็ไปตกแต่งนะ ใครชอบอะไรก็ไปตกแต่ง เช่นอยากให้มันสวยขึ้นก็ตรงนี้ก็ไปปรับให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ใส่กรอบใส่ตารางอะไรก็ว่ากันไปครับ ใส่ชื่อวิศวกร อันนี้ก็ต้องไปปรับเพิ่มเอานะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบก็ต้องไปจูนเพิ่มอีกนิดหนึ่งฮะ อันนี้เราก็ต้องไปใส่เช่นใส่เป็น border ใส่เป็นกรอบ นี่ก็ใส่เป็น border ใส่เป็นกรอบ แล้ว Control P T preview อันนี้ก็ยังไม่สวย แล้วก็ปรับหน่อย fit all to one page อ๋อเรียบร้อยละ แต่ margin ถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องแต่งนิดนึงฮะ อันนี้เราก็ต้องปรับแต่งบางทีเราก็ต้องเผื่อเย็บด้านขวานะครับ ถ้าเผื่อเย็บด้านขวาด้านไอ้เท่าดีด้านซ้ายด้านซ้ายเราต้องเผื่อไว้หน่อย ด้านซ้ายนี้เราจะเอาไว้เย็บกระดาษเย็บทำรายงานอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมเอานะครับสำหรับนักศึกษาที่สนใจก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมเอ่อสำหรับการทำ spreadsheet นะครับ ก็ให้นักศึกษาไปลองฝึกฝนดูนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยในการคำนวณของเรานะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ให้นักศึกษาไปฝึกฝนดูครับ ก็เป็นอันจบตัวอย่างการสร้าง spreadsheet สำหรับเพื่อใช้วิเคราะห์หาค่าโมเมนต์ต้านทานปลอดภัยนะครับ ก็ให้นักศึกษาไปทดลองศึกสร้างเป็นกระดาษคำนวณดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ